สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอ วิธีการทำ quest guild นะครับ quest guild เท่าที่รู้ตอนนี้เท่าที่เป็น quest ประจำวันนะครับ เป็น เท่าที่รู้นะครับ ตอนนี้มันมี2 quest นะครับ ก็คือ quest นี่ครับลักพาตัว แล้วก็ quest ปล้นรถปล้นสะดมสินค้านะครับ ซึ่งเราจะปล้นสะดมสินค้าได้นั้น เราต้องมี ใบคำสารภาพเลือดก่อนนะครับ แล้วก็ เราต้องเป็นสมาชิกที่ มีแต้มกิลครับ ซึ่งแต้มกิลนี้เราสามารถเอาไปทำอะไรได้มั่งนะครับ นี่ครับมาดูที่เครดิตกิลนะครับ เครดิตกิลตอนนี้ผมมี ที่ 159 นะครับ ซึ่งเครดิตกิลนี้เราสามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับ ก็คือเอาไป เป็น buff guild ของตัวเองนะครับ เป็นสำหรับให้ตัวเราเนี่ยแหละ แต่เป็น buff ของกิลครับ ซึ่งวิธีเอา buff อันนั้นก็คือนี่ครับ กดที่ตัวนี้ครับ อักษรภาษาจีน 4 ตัวเนี่ยครับ ลงมนตรากิลนี่ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ นี่มันจะขึ้นมา ซึ่งตอนแรกนะครับ status มันจะให้มาเป็นเลือดกับ mana นะครับ ซึ่งเราต้อง re status ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ <coughs> อะไรอะ status ที่ต้องการนะครับ อันนี้ผมได้ status ที่ต้องการแล้วนะครับ ซึ่ง พอเราได้แล้วเราสามารถอัปเกรดได้นะครับ ตามเลเวลของเรา ซึ่ง เนี่ยของผม เป็นเสริมกิลเลเวล7แล้ว ผมจะอัปเกรดเป็นเลเวล8มันต้องการเลเวล45ครับ ผมอัปเกรดได้ ผมก็กดอัปเกรดไปเลยนะครับ ใช้ต้องการอะไรต้อง อัปเกรดต้องใช้เครดิตกิล120นะครับ ตอนนี้ผมมี159นะครับ พอ ผมก็ อัปเกรดไปนะครับ ดูความต่างนะครับ เชฟดูสิครับ เพิ่มมาโคตรเยอะ <laughs> นี่ครับ ประโยชน์ของการทำ quest guild นะครับ แล้วกิลเราก็จะ สามารถอัปเกรดเป็นกิลเลเวล3เลเวล4ได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ วิธีทำ quest guild นะครับ quest guild อย่างแรกคือ quest ลักพาตัวนะครับ ที่ผมจะพาทำนะครับ quest ลักพาตัว สามารถทำได้ยังไงนะครับ คือกลับมาที่ map guild เรานะครับ บ้านกิลเรา แล้วก็มาที่นี่ครับปล้นนะครับ บัตรเมล็ดพันธุ์นะครับ หรือง่ายๆแล้วก็คลิกที่ข้อมูลกิล คลิกที่ไอ้นี่ครับ เนี่ยลักพาตัว แล้วก็ สถานที่รับบัตรเมล็ดพันธุ์นี่ครับ ซึ่ง พอเรากดปล้นชิงตัวประกันเนี่ย มันจะพาตัวเรา warp ไปเลยนะครับ เราก็กดไปเลย รับ โอเค ซึ่ง quest นี้จะทำได้ 3 ครั้งต่อวันนะครับ รีตอนเที่ยงคืนของทุกวันนะครับ ซึ่ง quest ลักพาตัวนี้มันจะ มีสุ่มให้เรา3 map นะครับ เท่าที่ผมเจอมานะครับ คือ ทุก map อะง่ายหมด ซึ่ง trick ง่ายๆของการทำ quest ลักพาตัวคือ มันจะมีไอ้พวก มอนกากๆเนี่ยให้เราตี แล้วเราจะได้อะไรนะครับ เราจะได้นี่ครับ พวกของปลอมตัวนะครับ ซึ่งเรา ใช้ปลอมตัวแล้ว NPC ที่ เนี่ย monster ที่มันเขียนว่าคุ้มกัน ผู้คุ้มกันเฉยๆนะครับ มันจะ แยกเราไม่ออกว่าเป็นเราหรือเป็นใครครับ มันจะไม่รู้ครับว่าเราปลอมตัวครับ ถ้าเราใช้ item ปลอมตัวเนี่ยครับ ผมจะให้ดูเลยนี่ครับ ผู้คุ้มกันที่เขียนว่าผู้คุ้มกันเฉยๆนะครับ มันจะ มองไม่เห็นเรานะครับ แต่ถ้า ตัวไหนมันเขียนว่า หาแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยไอ้พวกนี้ พวก ที่มันจะเขียนว่า เนี่ยผู้คุ้มกันแขกพิเศษนะครับ มันจะเขียนไว้ข้างล่างครับ เปลี่ยนหน้าที่ครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันจะ รู้ว่าเราปลอมตัวมาครับ เนี่ยที่ test ง่ายๆเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งไล่ตบผมครับ ซึ่งเรา อย่าไปอยู่ในรัศมีมันนะครับ นี่ นี่ไม่หลุด อันนี้ก็ นะครับ อย่าไปอยู่ในรัศมีมันนะครับ ถ้าอยู่ในรัศมีมันก็จะวิ่งไล่ตบเรานะครับ ซึ่งอันนี้ ปล่อยมันวิ่งตามมาครับ ผมน่าจะพอแล้วครับ ก็นี่ครับจะมี เราก็วิ่งไปจนสุดทางเลยนะครับ ก็ นี่ครับจะมี รอดได้ไง นี่ครับ ตัวที่เราจะลักพาตัวคือจะเขียนไว้ข้างล่างครับ ใช้เฉพาะปล้นครับ นี่ครับ เราก็ใช้กระสอบ วิธีการใช้เราก็ต้องกลับตัวละครก่อน แล้วก็ใช้กระสอบครับ ฟิง ตอนนี้ก็เสร็จครับ นี่ครับ มันจะมี NPC ไว้ส่ง quest ข้างหลังครับ ก็ส่งเลยครับ โอเคครับ ซึ่ง มันก็ให้ถุงเรามาครับ ถุงกับนี่ครับ ชิ้นส่วนโบราณครับ เราก็ใช้ถุงไปเลย ได้อะไรวะเนี่ย ได้คัมภีร์วาร์ปฐานกิว3อัน โอ้ ไม่อยากได้เลย ครับ ตอนนี้ครับ ง่ายๆครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่ง แต่ วิธีทำแต่ละที่มันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ละ map คือเราไปตี monster ที่เลือดหนึ่งนะครับ มันตีครั้งเดียวตายแล้วก็ไปเอาที่ปลอมตัวมาครับ แล้วก็ ยังไง แล้วก็ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบครับ หรือใครชอบท้าทายครับ ไม่ต้องปลอมตัวแม่งเลยครับ มันนี่ครับ ไม่ต้องปลอมตัวครับ แบบนี้ผมสามารถ เล่นได้โดยไม่ต้องปลอมตัวนะครับ เก็บไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ มันจะมี นี่ครับ พวกไอเทมกับพื้นนะครับ ไหเหล้าทำให้มันแตกนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะวิ่งมาครับ นะครับ เราก็วิ่งไปเลย NPC พวกนี้โง่ครับ ไม่ต้องสนใจมันมากครับ อู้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  นะครับ เล่นกับไอ้พวกนี้ดี นี่ครับ โอเคครับ ผมไม่ชอบขึ้นไปข้างบนครับ แบบนี้ยากครับ มาข้างล่างนี่แหละ อ้าว ให้ขึ้นไปข้างบนว่ะ แบบนี้มันมี2อย่างครับ มาตรงนี้กับข้างบนครับ ซึ่งข้างบนก็ยากนิดนึงนะครับ ผมว่าข้างล่างง่ายกว่าเยอะเลย ปลอมตัว เอ้ย กูยังไม่ปลอมตัวตรงนี้ นี่ครับ พวกเปลี่ยนหน้าที่อย่างเงี้ยครับ มันจะสังเกตเห็นนะครับ รู้ว่าเราปลอมตัวนะครับ ซึ่งปลอมตัวตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับ นะครับ กดพวกไหเหล้าพวกนี้ครับ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช้ พลาดครับ วิ่ง ทันเปล่า ทันครับ ทัน โอเคครับ ถึงแล้ว แล้วก็ สอบ หัวมันเข้าไปครับ โอเคครับ เสร็จไปอีกหนึ่ง quest ครับ นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการทำ quest guild ครับ ได้ EXP เยอะด้วย แล้วก็นะครับ 48,000 ครับ ก็ง่ายด้วย ทำวันละ3ครั้งนะครับ ได้ อย่างที่บอกไปครับ สามารถอัปเกรดไอ้นี่ได้ด้วยครับ ลงมนตรากิลครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ก็พอเท่านี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวทำเป็น ปล้นรถปล้นสะดมนะครับ ก็คือเราต้อง เดี๋ยวบอกในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้จบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ